อุ๊ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของโยชินะคะ ซึ่งคลิปคลิปนี้เนี่ยโยจะมา unbox ค่ะสำหรับ smart watch ตัวนี้นะคะทุกคน บอกได้เลยว่าเป็น gadget นะคะที่สวยหรูดูแพงแล้วก็เท่มากๆนะคะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ Maimo Watch นะคะ ฟังก์ชันครบใช้งานง่ายใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ ยิ่งสายที่รักสุขภาพเนี่ยยิ่งต้องฟังคลิปนี้ค่ะทุกคน ขออนุญาต in trend ก่อนนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ระวังโดนตกนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ข้างกล่องเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะอ่ะหน้าจอนะคะ หนึ่งจุดหกเก้า นิ้วนะคะ และนาฬิกาของเขานะคะก็ยังอยู่ในน้ำลึกได้ ห้าสิบ เมตรค่ะ และที่สำคัญนะคะ แบตเตอรี่นี่เลย สิบ วันบวกนะจ๊ะทุกคนสำหรับคนที่เบื่อมากเวลาใช้ หนึ่ง วันชาร์จที สาม วันชาร์จที อันนี้ก็คือ สิบ วันบวกค่ะ เขาก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ และเขาก็ยังมีนะคะภาพพักหน้าจอให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ ภาพนะคะ แล้วก็ยังดูค่าออกซิเจนในเลือดได้อีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ แท้ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบข้างในกล่องนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด หนึ่งจุดหกเก้า นิ้ว สัมผัสลื่น ตอบสนองไวนะคะ แล้วก็ตัว body เนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอย มีน้ำหนักเบานะคะ สายนาฬิกาก็นุ่มค่ะ ใส่แล้วรู้สึกแบบไม่อึดอัดเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีสายนาฬิกาให้เลือกถึง สี่ สีนะคะจะใส่สีเดียวกันก็ได้หรือว่าถ้าเบื่อนะคะ ก็สามารถใส่สลับกันได้เก๋ๆค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ panic ว่าอุ๊ยฉันออกไปข้างนอกมาแล้วเนี่ยฉันมีโอกาสติดโควิดหรือเปล่าหรือว่าออกซิเจนในเลือดของฉันเนี่ยปกติหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังมีฟังก์ชันวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้เลยค่ะมาถึงสำหรับตัวเรือนนะคะ ก็จะมี สอง สีด้วยกันนะคะ สีดำกับสี rose gold ค่ะทุกคนชอบแบบไหนสไตล์การแต่งตัวแบบไหนนะคะ ก็เลือกสีแบบนั้นนะคะทุกคนสีดำก็จะแนวเท่ๆนะคะ แต่สำหรับโยเนี่ยโยชอบสีนี้มากทุกคน ยิ่งคู่กับสายสีขาวนะคะ ยิ่งทำให้เราแบบว่าดูแพงเห็นปะทัดหูเอยหยิบขึ้นมาดูเอยนะคะ ก็คือ match กับชุดได้หลากหลายมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า Maimo Watch เนี่ยเป็น Smart Watch ใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะใช้กับแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนะคะก็รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะทุกคน โดยนะคะก็จะโหลดแอปนี้ค่ะ maimo Fit นะคะ เดี๋ยวเรามาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ หน้าปัดนาฬิกาก็มีให้เลือกกว่า ห้าสิบ แบบนะ นี่เข้ามาเห็นปะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่สำหรับโยแล้วเนี่ยโยจะใช้เป็นภาพตัวเองค่ะ เพราะว่าอะไร กลัวคนไม่รู้ว่าโอ้นี่ฟุบขึ้นมานะคะ เฮ้ยโยเราดูพอดีเลยหน้าจอเขาจะเด้งขึ้นมาบอกเวลาแล้วก็โชว์หน้าสวยๆของเรานะคะ อันนี้ก็ปลาบปลื้มเหมือนกันเนาะ มีรูปหน้าสวยๆของเราบนหน้าจอนะคะ ไปต่อ สำหรับสายรักสุขภาพดีกว่าว่าคนที่รักสุขภาพเนี่ยเขารองรับอะไรบ้างนะคะสำหรับสายกีฬาสายสุขภาพของเขาเนี่ยก็มีให้เลือกถึง สิบสาม โหมดนะคะ ใครที่ชอบวิ่งกลางแจ้ง ลู่วิ่งก็มีนะคะ หรือว่าเดิน ฉันเป็นสายเดินสวยๆเดินชมวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วเขาแจ้งเตือนว่าวันนี้คุณเดินกี่ก้าวนะคะ ปั่นจักรยานกลางแจ้ง เดินป่า อุ้ยน่าสนใจมาก เดี๋ยววันหลังไปขึ้นเขา เราจะต้องพกไปนะคะ ว่ายน้ำก็มีนะคะ มีทั้งในสระแล้วก็แหล่งน้ำเปิด สายโยคะก็ห้ามพลาดนะคะ นี่ เครื่องกรรเชียงบก เครื่อง elliptical นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอิสระ แอโรบิก เต้นเอยซุมบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ นอกจากกีฬานะคะ สภาพอากาศก็มี อุ๊ย มีความเครียดด้วยหรอ มันก็จะวัดนะคะว่าอาการข้างในเนี่ยเราเป็นยังไงเนาะ การตรวจวัดสุขภาพสาย healthy ดีกว่าว่าตอนนี้ออกซิเจนในเลือดฉันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มีทั้งการตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การตรวจวัดความดันนะคะ เตือนการดื่มน้ำ อ่ะ สำหรับสายที่อยากจะสุขภาพดีจากข้างในสู่ข้างนอก ดื่มน้ำน้อย อยากจะแบบ โอ๊ย วันนี้ฉันดื่มน้ำน้อย ฉันอยากจะดื่มน้ำวันละแปดแก้ว ทำยังไง บางทีทำงานเพลินๆ หรือว่าทำกิจกรรมเพลินๆ แล้วก็ลืมใช่ไหมทุกคน ตัวนี้นะคะ เขาก็จะวัดการดื่มน้ำของเราด้วยนะคะ ทุกคน ถือว่าสำคัญมากๆ โยชอบฟังก์ชันนี้มากนะ สำหรับเตือนการดื่มน้ำ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ประโยชน์ของการดื่มน้ำคือมันมีเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทำให้ผิวเราสุขภาพดีนะคะ ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยมันก็จะทำงานปกตินะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับการดื่มน้ำ ใครที่ลืมดื่มน้ำนะคะ จะต้องใช้ฟังก์ชันนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่โยชอบมากๆก็คือแสดงการนอนหลับของคุณนะคะ คือใส่ไว้ตอนนอน เขาก็จะประมวลผลว่าเรานอนไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง แล้วก็มีการกระตุกตัวหรือว่าคนที่ชอบนอนดิ้นเนี่ยกี่นาที แล้วก็ยังวัดค่าการหลับลึกนะคะ คือสมองของเราเนี่ยได้พักผ่อนแบบเต็มที่ไม่ฟงไม่ฝันอะไรทั้งนั้นเนี่ยกี่นาที ซึ่งตรงนี้เนี่ยโยแบบแฮปปี้มาก ลองใส่นอนดูนะคะ ก็จะรู้ว่าการหลับนอนของเราเนี่ยดีขึ้นไหม บางคนเนี่ยรู้สึกนอนแบบฉันนอนไม่สนิทเลย ตื่นมารู้สึกเพลีย เป็นเพราะว่าฉันนอนหลับหรือฉันนอนดิ้นเกินไปหรือเปล่า หรือว่าฉันหลับไม่ลึก หลับหลับตื่นตื่นนะคะ รู้สึกหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ฟังก์ชันนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ มาถึงการแจ้งเตือนดีกว่านะคะ Smart Watch ของ Maimo Watch เนี่ย เขาแจ้งเตือนในเรื่องของอะไรบ้าง นี่เห็นไหม มีทั้งการโทรนะคะ ปฏิทิน เอส เอ็ม เอส Facebook เวลามีคนทักมาหรือคนโทรมาเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นที่นาฬิกานะคะ ว่า อุ๊ย เรามีคนคอมเมนต์หรือว่าคน ดี เอ็ม มาหาเราว่ายังไงบ้างนะคะ เราก็จะต้องแบบบางทียุ่งอยู่ไง เดินเดินอยู่ชักออกกำลังกายอยู่ ตึ้งตึ้งมาปุ๊บแค่นี้นะคะ เราก็สามารถดูได้แล้ว ปังมากทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับ Maimo Watch นะคะ คือพูดถึงความประทับใจดีกว่า คือปกติแล้วเนี่ยโยเป็นคน ขี้ลืมมากๆนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำหรือว่าการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้แบบตรวจหรือว่ารีเช็คตัวเองเท่าไหร่นะคะ การที่มี Maimo Watch ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนการเตือนเราว่า อุ๊ย คุณจะต้องดื่มน้ำนะ วันนี้คุณออกกำลังกายไปเท่านี้ คุณมีการนอนหลับพักผ่อนในที่นี้คือมันทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน และที่สำคัญที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเขาอึดมากๆนะคะ ที่พูดไปว่าคือขี้ลืม ลืมกระทั่งชาร์จแบต อันนี้ก็คือทิ้งไว้จน จนแบบ อุ๊ย
กี่วันแล้วเนี่ยฉันต้องชาร์จหรือยัง
อ๋อ ใกล้แล้ว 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 อะไรอย่างเงี้ย คือแบตมันแบบทนมากนะคะ ก็คือประมาณ สิบ วันได้ค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ Maimo Watch ตัวนี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะสำหรับนาฬิกา Smart Watch ตัวนี้นะคะ ปังจริงๆ แล้วก็ราคาไม่แพงคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ แล้วก็ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น แล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวันง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ หลายๆคนฟังมาถึงท้ายคลิปเนี่ยก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่า เอ้ย เจ้าตัว Maimo Watch นาฬิกาอัจฉริยะเนี่ยราคาเท่าไหร่ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคน เป็นนาฬิกาอัจฉริยะนะคะ นอกจากดูเวลาแล้วเนี่ยเขามีหน้าปัดให้เลือกกว่า ห้าสิบ แบบค่ะทุกคน และกันน้ำ และชาร์จครั้งนึงเนี่ยใช้ได้นานถึง สิบ วันนะคะ ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะ คร่าวๆอีกทีนึงว่านาฬิกาตัวนี้เนี่ยช่วยอะไรบ้าง สำหรับสาย healthy เลยนะคะ ช่วยติดตามดูแลสุขภาพของคุณตลอดเวลา เช่นการวัดระดับออกซิเจนในเลือดค่ะ อัตราการเต้นของหัวใจ แสดงคุณภาพการนอนหลับของคุณนะคะ เวลาใส่ไปเนี่ยก็จะรู้ว่าเรานอนกี่ชั่วโมง ตื่นกี่นาที หลับลึกจริงๆแล้วเนี่ยกี่นาที และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือมีฟังก์ชันในการเตือนให้เราดื่มน้ำ จะคอยแจ้งเตือนสม่ำเสมอทำให้เราดื่มน้ำได้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ และก็ยังมีโหมดการแจ้งเตือนอัจฉริยะอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะทุกคนที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.